สวัสดีครับ ผมเพชรพูนทองครับ อยู่กับหน้างานเทดินครับ วันนี้มีแขกรับเชิญมาเยี่ยมเยียนครับ โอ้โห เสี่ยสุทัศน์ ติ๊กต็อกอะไร ชื่ออะไรติ๊กต็อกเอง
เสี่ยทัศน์ สายรันประภาชัย
โอ้ ชื่อยาวแท้ จำไม่ได้หรอกนี่ ไปดูร็อกกี้จะถอยถึงไหม นี่ครับ กับทางนุ่มๆ เลย ต้องปูหนานะ ถ้างั้นมาไม่ไหวครับ ฝนทำท่าจะตกอีกแล้ว ถอยยากนิดนึงครับ เพราะว่ามันแคบครับ มา เลย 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 งานหน้าเกี่ยวข้าวครับ ก็พอมีวิ่งกระแจกกระจอกก็วิ่งไปเรื่อยๆ ก่อนครับ เดี๋ยวจอดนานเดี๋ยวแบตเตอรี่เสื่อมหมดอีก มา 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 เลย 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 โอ้ ฝนมาอีกแล้วทัด เอาฝนมาทำไมนี่ โอ้ เอ้ย เอาฝนมาอีกแล้วนั่นนะ นั่น ตกแล้ว ตกแล้ว โอ้ ตามด้วย 4J ครับ ไหนวะ ไหนวะ สุทัศน์ ปกติจะตามมาติดๆ เลยนะ อ๋อ เดี๋ยวรอแป๊บนึง เลย เลย
นี่ครับ
เดี๋ยวจะดัน
นี่ครับ จะดันดินนะครับ นี่ครับ พักเครื่องครับ ฝนก็ตกนะครับ น่าจะมันน่าดูนะครับ ตอนนี้ยังไม่ลื่นเท่าไหร่นะครับ ถ้ามาแรงกว่านี้ก็น่าจะลื่นนะครับ ตอนนี้มาโปรยๆ นะครับ ตอนนี้ ไปดูใกล้ๆ กันนะครับ นะครับ โอ้ ไปเรื่อยๆ นะครับ ไปชิวเลยนะครับ
ตามด้วย CJ ครับ วิ่งกันสองคัน ดีนะครับที่มีดินแห้งมาปู งั้นถอยไม่ถึงหรอกครับ
หัวหน้า
จะถอยถึงไหม อย่างว่านะครับ หน้าฝนนี่ ปลายฝน ดินบวมหมดแล้ว ต้องปูหนาครับนี่ ถ้าไม่หนานี่จบ อ๋อ เรียบร้อย เฮ้ย ไปขับรถไถมานี่วัน นี่เอามาแค่ตรงเนี้ย เร็ว ไม่ต้องดันหรอก เฮ้ย เหยียบคลัตช์นะเว้ย อ๋อ ให้สุทัศน์ขับรถไถมาให้ครับ เออ ไปเถอะละ ยอมดัล โอ้ ไม่รู้จะลืมเหยียบคลัตช์อีกหรือเปล่า เอาเหยียบคลัตช์ดูก่อนเลย <laughs> เออ ดันเลย ดันมา <laughs> เออ เอ้ย ไอ้เหยียบแรงๆ เนี่ยวะ
เจอครับ พี่เจอเร่ง
เหยียบคลัตช์วะ เหยียบถึง เหยียบติด เออ ทำไมขาต้องสั่นด้วย <laughs> โอ้ เร่งเลย เร่ง เออ เลยไอ้ปลายคลัตช์นี่ โอ้ เอาแค่นี้แหละ แค่นี้แหละ